ครับสำหรับการอัปเกรดโปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรมก็จะมีการอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับการอัปเกรดก็จะเป็นเป็นเหมือนทุกตัวนะครับ จะทำการทำงานเหมือนคล้ายๆกันครับ กระบวนการจะเหมือนกันหมดนะครับ ขั้นตอนก็จะไม่ยากครับ ก็มีตามนี้ครับ ก็มาตรงนี้นะครับ ตรงเวอร์ชันตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะปิดตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดหน้าเว็บตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ลงมานะครับ เสร็จแล้วก็เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็รอนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นออยู่ข้างบนขวามือนะครับ โหลดไฟล์ก็ไม่นานครับ ถ้ามันไม่มีปัญหาแล้วก็โหลดไม่นานครับ ทีนี้เราก็เปิด Open File นะครับ เปิดมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ก่อนก็ได้ครับ โฟลเดอร์นี้ก่อนเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟล์นะครับ แต่ว่าเราต้องก๊อปเอาไฟล์อยู่ข้างในนะครับ เราดับเบิลคลิกเปิดนะครับ ไฟล์นี้จะถูกบีบด้วยโปรแกรม WinRAR นะครับ ทีนี้ให้เราพับเว็บหน้าเว็บตรงนี้ไปก่อนนะครับ เราพับไปก่อนนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ มันจะเหลือแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ให้เรามาตรงไอคอนโปรแกรมของเราตรงนี้นะครับ เรามาคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็มา Open File Location นะครับแล้วก็ลากตัวนี้เข้ามานี่ก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดกดลากคุมไปอย่างนี้นะครับ ลากลากคุมไปนี้นะครับ คือโฟลเดอร์ทั้งเหลืองข้างบนไม่เอานะครับ เอาเฉพาะไอตัวไฟล์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดนะครับ กดลากมา ลากมา ลากมามาที่ว่างนะครับ ที่ไหนก็ได้ที่ว่างนะครับ มันก็จะถามว่าควรจะแทนที่ไฟล์ที่มันมีอยู่อยู่หรือไม่นะครับ เราก็แทนไปเลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดไปครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกอินปกตินะครับ นี่คือการอัปเดตไฟล์ อัปเดตโปรแกรมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ